ผู้เฒ่านี่เป็นศิษย์หลวงปู่คัมภีร์พาโส ทั้งสองนี่นะ แต่ก็ยังไม่ได้มี เทวดาเขา มาเผยออกมานะ สองนี่นะ ผู้เฒ่าสลัดตอนสุดท้ายก็มีลูกหนึ่ง แต่ว่าบางรูปนี่ ก็ได้ไปเพียงพระนาคาก็มี บางรูปก็ได้เพียงโสดาก็มีก็แล้วแต่นะศิษย์พ่อแม่ครูบางรูปก็ไม่ได้อะไรเลยก็มีแล้วแต่ อุปนิสัยวาสนาบารมีที่สร้างสมอารมณ์บารมีมา ไม่เหมือนเราที่เรา คำไหนคำนั้นเนี่ย ถ้า <coughs> จะเอาจริงในภาคปฏิบัติมันก็หากได้เพราะว่า ที่จะไปอาศัยว่าบารมีเก่าจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหม บารมีเก่าที่สร้างมาไม่สมบูรณ์ก็เอาแค่นี้ก่อนจะว่า <laughs> รู้ได้ยังไง ปัจจุบันไม่ทำอะไรที่มันมีความจากความจริงเลย ยังเลอะเลอะเทอะเทอะอยู่มันจะมีอะไรดีขึ้นมานะ ถ้ามีความจากความจริงแล้วมันก็พร้อมหมดนะลูกนะในการสร้างบารมี นี่พวกเรามันไม่ค่อยมีความสัตย์ความจริงที่จะพูดแล้วก็สักแต่ว่าพูด ปฏิบัติแล้วก็สักแต่ว่าปฏิบัตินี่คือยังไม่มี เขาเรียกว่า เหตุผล เมื่อยังไม่มีเหตุผลมันก็ไม่ได้ส่งผล เพราะเหตุมันไม่มีมันก็เลยไม่ส่งผลตัวนั้น แต่ว่าทั้งเหตุทั้งผลมันต้องคู่กัน พวกเรามันไม่มีเหตุ มีเหตุมีเหตุทางโลก เหตุทางโลกนี่คือเหตุที่ทาง บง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 เหมือนทางโลกมันหาความสัตย์ความจริงมันไม่มี ถ้ามีความสัตย์ความจริงไม่เป็นอย่างนี้ดูมันก็จะเป็นอีกแบบ หนึ่งอีกแบบหนึ่งมันจะปรับสภาพอีกแบบหนึ่ง ใจมันจะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาปั๊บเลยถ้ามีหลักมีเกณฑ์มีเหตุมีผลในใจของตัวเอง มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ลูกนะมันคนละอย่างเลยนะ นี่ถ้าเหตุผลตัวนี้ถ้ามันสมบูรณ์ปั๊บขึ้นมานี่เหตุตัวนั้นถ้ามันสมบูรณ์ขึ้นมานี่ ไม่นานผลมันก็จะเกิด ไม่ใช่ว่า ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความบังเอิญมันไม่มี เหมือนที่พ่อคนประชานี่มันก็ต้องมีเหตุของมัน เราหวังเหตุต้องออกบรรพชาหวังผลผลก็คือมรรคคือผลคือเมืองพระนิพพานคืออรหัตผล ก็นั้นหวังผล แต่ต้องเอาเหตุในการ ออกบรรพชาแล้วก็ต้องเอาเหตุแห่งการตั้งสัจจะนั่นมีความสัตย์ความจริง นั่นคือเหตุมัน เหตุก็คือต้องเดินตามมรรคคือศีลสมาธิปัญญานั่นก็คือเหตุมัน ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุอะไรจะไปลมๆแรงๆก็ไปเหมือนพวกเราโอ้ ร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีล้านสงไขมันก็พอๆกัน มันไม่เข้าร่องรอยไม่เข้าทางเรียกว่ามรรคหาทางเดินที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม ถ้ามันไม่จริงไม่จังไม่ได้นะลูกนะ ผู้เฒ่า จะบอกว่าพระผู้เฒ่า สามารถทรงมรรคทรงผลได้ไม่แน่เสมอไปจำภูกาย30,000 กีนั่น ไม่ได้เกี่ยวกันนั่น แล้วก็พระเทวทัต ก็พระผู้เฒ่านั่นเท่าไหร่แล้ว เป็นดินสูบธรณีสูบช่วงนั้นอายุเท่าไหร่ละ อายุก็เกือบ80นั่นก็ถือว่าพระผู้เฒ่านั่น เราจะว่ายังไงมันก็เหมือนกันลูกนั่นไม่ได้เกี่ยวกับว่า พรรษา หรือว่าชัมพุกะ30,000 พรรษาก็ยังตกมหาเวจีนรกไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงเหตุ นั่น เหตุหวังมรรคหวังผล หวังอรหันตผล ผลจึงจะเกิดในมรรคในผลในอรหันตผลตัวนั้น อันนี้เหตุ ไปประทุษร้าย ไปหาเรื่องหาราวครูบาอาจารย์ เหตุ หวัง ลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอยศถาบรรดาศักดิ์นี่เหตุมัน เหตุเพื่อต้องการความยิ่งใหญ่ความเป็นใหญ่ ทิฏฐิมานะ ไปประทุษร้ายคนนั้นคนนี้หมู่คณะครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เหตุมันไม่ดีแล้วผลมันก็เกิดในทางที่ไม่ดี นู่น ก็ทางไปก็ทุคตินั่นมันก็แค่นั้นนะดูนั่น ทีนี้เราเอาเหตุที่ไม่ดีที่ใช่ไหมล่ะ นั่นก็เอาเหตุไม่ดีเหตุดีเนี่ยเหตุที่ดีในทางที่สุคตินั่น ทางมรรคทางผลนั่น นั่นก็เอาทางผลตัวนั้นแห่งโสดาสกิทาคานาคาก็เอาตัวนั้นพ่อว่า ถึงจะไม่ได้สูงสุด เราก็ยังได้มรรคคือทางเดินด้วยเหตุตัวนั้นเหตุที่จะเดินเข้าไปสู่ผล แห่งมรรคผลพระนิพพาน นั่นสัจจะ นี่ ถ้าเหตุไม่มีการตั้งสัจจะความสมบูรณ์ ด้วยทางเดินมันไม่สมบูรณ์ พ่อยังไม่เห็นนี่นี่พ่อพูดในลูกให้หลานฟัง ไม่ใช่ว่าเราพ่อเพิ่ง รู้เพิ่งเห็นนี่นะก็เห็นตั้งแต่ในป่าในเขาเรายังไม่ได้เห็นเหตุของหมู่คณะ ของครูบาอาจารย์ พอเราไปวันนั้นก็ไม่มีเหตุอะไรก็ไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์มีเหตุ ไม่ได้ตั้งเหตุไว้เพื่อมรรคเพื่อผล อยู่ไปเฉยๆไปปฏิบัติไป เรื่อยๆไป ค่อยเป็นค่อยไปไหมก็ไม่ได้ว่าค่อยเป็นค่อยไปก็ไปเรื่อยๆถึงเวลาก็สวดมนต์เดินจงกรมนั่งภาวนาไป ก็ถึงเวลามันก็ทำด้วยอากัปกิริยาธรรมดาโดยไม่มีเหตุ นั่น เหตุคือไม่มีการตั้งสัจจะไม่มีการตั้งปณิธานพระพุทธเจ้านี่อาศัยเหตุ พระองค์อาศัยเหตุในการสร้างบารมีเป็นโพธิญาณนั่นว่าพระพุทธเจ้าของพวกเราก็เดินตามมรรค ตัวนั้นเมื่อถึงกาลเวลาผลจึงเกิดจึงตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมา ทีนี้เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นโพธิญาณจึงมาสอนสั่งสัตว์โลก ด้วยเหตุตัวนั้น มหาเหตุตัวนั้นที่ส่งให้เกิดผล ในการเดินทาง ไม่งั้นมันก็ไม่เกิดผลถ้าไม่มีเหตุ หนึ่งไปเจอครูบาอาจารย์ไปเจอหมู่คณะ มันก็เลยเป็นลักษณะ เป็นธรรมดาเขาเรียกว่า ไม่มีเหตุและก็ไม่มีผล ทำไมยังพูดอย่างนี้ ก็ไปก็เคยทำเป็นประเพณีต่อกันมานั่นเขาเรียกว่าประเพณี ประเพณีสวดมนต์ไหว้พระประเพณีเดินจงกรมนั่งภาวนา นั่นประเพณีต้องสอน อบรมบ่มนิสัยในคัมภีร์ใบลานออกมาสอน ลูกศิษย์เราลูกศิษย์ลูกหา ประเพณี พอถึงกาลเวลาก็ไม่ไหวเราเองก็สึกขาลาเพศออกไป นั่นเห็นไหมที่ว่าปีนั้นมันก็กระเทือนนะที่เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นสึกขาลาเพศออกไป ถึงเป็นระดับเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะ สึกขาลาเพศออกไปและจน ได้แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นองค์ใหม่ขึ้นมาที่ปัจจุบัน วัดศรีจันทร์ นู่น ก็ที่เรียกว่าไม่มีเหตุตัวนั้นแหละ ลูกต้องเข้าใจได้ว่าไม่ได้ตั้งเหตุขึ้น ผลจึงไม่ได้ สิ่งที่ เป็นไปตามทางเดินจึงไม่ส่งผล นั่นมรรคผลพระนิพพานไม่ได้เกิดเลย เพราะว่าไม่มีเหตุตัวนั้น นั่นก็การที่มีเหตุตัวนั้นมันก็จะส่งผลในปัจจุบันไม่สงสัย เหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก พระองค์เอาเหตุตัวนั้นขึ้นก่อนพระสงฆ์สาวกออกจากตระกูลราชาพระมหากษัตริย์นั่น ออกจากตระกูลเศรษฐีกรุงพีผู้มั่งคั่งหรือตระกูลยาจกขอทาน ก็มีมหาเหตุเหตุตัวนั้นน่ะ เหตุที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เหตุในการที่จะเหตุในความเบื่อหน่าย ทางโลก มีสิ่งอะไรที่ดีๆไหม ที่จะส่งผลให้มีความสุขสมบูรณ์ไหม ก็เหมือนพระมหากบิล ก็เหมือนพระยสกุลบุตร ก็เหมือนเพื่อนพระยสกุลบุตร โน่นลูกมันต้องมีเหตุตรงนั้นนะ เพราะธรรมะเกิดจากเหตุ ไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่ว่าธรรมะเกิดจากลมลงแรงแรงหรือว่าเกิดจากความบังเอิญ จะไม่มี อย่างนั้นพระแต่ละรูปในสมัยพุทธกาลหรือพระสุจิกาผู้ทรงมรรคทรงผลจึงมีมหาเหตุใหญ่ หาทางออกสมณเณรก็ตาม นั่น ก็ต้องมีเหตุถ้าไม่มีเหตุผลจะไม่เกิด งั้นเวลาที่เราเข้าสู่ เพศบรรพชิตบรรพชามีเหตุไหมนั่น เหตุ ตัวนั้น ส่วนมากพวกเราจะไม่รู้ ประเพณี ถึงการเวลา20 ปีก็บวชตามประเพณี21 ปีก็บวชตามประเพณีหรือเป็นชาวพุทธกี่ปีก็ตามแก่ชราภาพก็ตามไปไหนมาไหนลำบากแล้วก็บวชตามประเพณี ไม่คิดว่าจะบวชเอาเหตุว่า มรรคผลพระนิพพานตอนนั้น ไม่มีนะลูกนะ ยากนี่ ทำไมจึงพูดเรื่องนี้ พูดเรื่องนี้ มันก็ต้องมีเหตุ การที่จะคบหาสมาคมครูบาอาจารย์ หรือการที่จะลงครูบาอาจารย์ ต้องรู้แน่ชัดว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้หมู่คณะรูปนั้นรูปนี้ หรือบาตติกาที่เข้าสู่วัดวารามนั้นนี้ มีมหาเหตุไหม มีมหาเหตุไหม เอาเหตุ และ จะมีผลตัวนั้นเป็นตัววัดไหม คือเอาเหตุเอาผลวัดกันนั่น พอไปศึกษาหาความรู้ จากหมู่จากคณะจากบาสกติกาจริงๆ ก็ไม่มีเหตุ พ่อแม่พาทำมานั่น ก็ทำตามประเพณีนั้น บอกก็บอกตามประเพณีนั้น พ่อแม่เคยทำมาครูบาอาจารย์เคยทำมา นั่นลูกนั่น เลยเป็นประเพณี ไม่มีเหตุ หรือมหาเหตุใหญ่ที่ในการออกบรรพชาเพื่อมรรคเพื่อผลเลย หรือเพื่อสั่งสมบุญบารมีไปจุดนั้นจุดนี้เลย ไม่มี เมื่อเป็นลักษณะนี้ มหาบุญมหากุศลนี่มันไม่ใช่ว่าเกิดจากลมๆแรงๆหรือว่าเกิดจากการบังเอิญมหาบุญมหากุศลก็เกิดจากเหตุ เหตุใหญ่บุญก็ใหญ่ เหตุไม่ใหญ่บุญก็ไม่ใหญ่ ลูกต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วย อย่างนั้นอาศัยบุญกุศลตัวนี้ ที่เกิดจากมหาเหตุนั้น จึงเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ เหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นมหาเหตุใหญ่ในการสั่งสมอบรมบารมีเป็นโพธิญาณสั่งสมอบรมบารมีเป็นเอตทัคคะผู้เลิศหรือสั่งสมบารมี เป็น ผู้ที่ เลิศทางด้านนั้นด้านนี้หรือเป็นผู้ที่ ลักษณะที่บอกว่า ให้ อนุชนคนรุ่นหลังได้เอาแบบอย่างที่ดีไปใช้ นั่นเอาเหตุผลตัวนั้นวัดกัน ไม่ใช่ว่า ทำไป บวชไปทำไปตายแล้วก็แล้วไป เหมือนที่ไปกราบครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่อยู่ในป่าช้ารูปเดียวนั่นที่เคยพูดให้ฟังบ่อยครั้ง 20 30 กว่าพรรษานั่นแหละช่วงนั้นเราก็เพียง 5-6 พรรษา นึกว่าจะได้ครูบาอาจารย์ที่อยู่ป่าช้า อยู่รูปเดียวด้วยคงจะทรงมรรคทรงผล พอไปถึงแล้วก็คนละอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่มีเหตุ จึงไม่มีผล แห่งการสั่งสมอบรมบารมี ไม่มี พระวินัยเอาไว้ในหนังสือจะเอามาใช้นั่น มาใช้แล้วไม่มีประโยชน์ อยู่ไปกินไปเดี๋ยวก็ตาย ตายแล้วก็คือแล้วไป ไม่มีเหตุผลใดๆนั่น ลูกลองนึกตึงตองดูว่า เมื่อผู้ที่พูดอย่างนี้เป็นผู้ที่มีเหตุมีผลไหม เป็นผู้ที่อยู่เหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน อย่างนั้นเหตุผลไม่มี แม้จะบวชล้านปีก็ตามล้านพรรษาก็ตาม หรือเป็นผู้ที่ดูแลวัดวาอารามนั้นตาม ต่างๆวัดวาอารามต่างๆมาตั้งแต่ ปู่ย่าตาทวดก็ตาม ก็ไม่มีผล แห่งการสั่งสมอบรมบารมีหรือบุญบารมีจะไม่เกิด เพราะเป็นการอยู่แบบนั้น เหมือนกับวัวควายที่เคยอยู่อย่างนั้น ออกลูกมาก็ดูแลกัน พ่อแม่ก็ดูแลลูกโตขึ้นมาหน่อยก็สมสู่อยู่กัน เป็นลักษณะนั้นนี่ก็เช่นเดียวกัน นับวันที่จะค่อยเลือนลางไปด้วยธรรมด้วยวินัยที่เลือนลางไป ไม่ใช่ว่าสิ่งอื่นเลือนลางธรรมวินัยเลือนลาง ลูกไปก็เห็น เริ่ม เสื้อผ้าเริ่มที่จะมีใส่ในพระภิกษุสามเณร ใส่เสื้อใส่ผ้าใส่หมวก เริ่มแล้ว ถ้าเป็นแยกออกมาทางนั้นก็เหมือนกับ กลุ่มของฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ในนานาประเทศ ที่ใส่กางเกงใส่รองเท้าแล้วมีลูกมีเมียนี้ไม่นานก็จะเป็นไปตามนั้น พอเริ่มแล้วเริ่มใส่เสื้อผ้า เริ่มทำงาน จากพระกรรมฐานเป็นพระกรรมกร ไม่มีพระกรรมฐานบทบาทแห่งมรรคแห่งผลด้วยเหตุผลตัวนั้นไม่เกิด ไม่มี ไปไหนก็มีแต่พระกรรมกร มหาเหตุในมรรคในผลมันไม่เกิดแล้วจะได้อะไรล่ะบุญจะได้หรือ ผู้ที่ไปทำบุญจะได้อะไร พระกรรมกรเราก็เป็นคนกรรมกร นั่นก็หาอยู่หากินก็เป็นกรรมกรพระก็เป็นพระกรรมกร แล้วบุญเกิดจากไหนล่ะ เหตุผลนะลูกนะ เอาเหตุผลวัดกันดีกว่า ช่วงที่หลักธรรมหลักวินัยเสื่อมคลอน เราต้องหามหาเหตุ การที่จะกราบ หรือ ลงใจครูบาอาจารย์รูปไหน เราก็ต้องดูเหตุผลตัวนั้น หลายพรรษาก็ตามสายนั้นสายนี้ก็ตาม ต้องหาเหตุผลตัวนั้นเป็นเครื่องวัด อันนี้ที่พาลูกไปโน่นลูกไปนี่ก็ไม่ใช่ว่าไปศิษย์สายนั้นสายนี้ ไป ด้วยเหตุผล เหตุผลที่ว่าสมณเพศต้องดูแลกัน หากรูปนั้นองค์ท่านยังไม่ทรงมรรคทรงผลหรืออยู่ตามปฏิภาษาก็เหตุผลที่ว่าสมณเพศต้องดูแลกันถ้าพอที่จะดูแลกันได้ ไม่ใช่ว่าไปด้วยการกระตือรือร้นว่ารูปนั้น องค์นี้ทรงมรรคทรงผลยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ถ้าทรงมรรคทรงผลก็หากเป็นมหาเหตุของแต่ละรูปแต่ละองค์ ตัวนั้นเราไม่ค่อยไปก้าวก่ายแต่สมณเพศที่ดีก็พึงดูแลกันตามธรรม เพราะว่าเราเข้ามาสู่ตระกูลเดียวก็คือตระกูลธรรมตระกูลวินัย ตระกูลของพระพุทธเจ้า เราละจากบ้านเรือนแล้วจากพ่อแม่วงศาคณาญาติเรามีพ่อแม่เดียวคือพุทธเจ้า เราต้องดูแลกันตามธรรม บัญญัติไว้อย่างนั้น งั้นเมื่อเราพอที่จะไปได้พ่อก็พาลูกไป อันนี้พูดถึงเรื่องมหาเหตุพูดถึงเรื่องเหตุและผล ถ้าไม่มีเหตุผลมันไม่เกิดนะลูกนะ งั้นเวลาที่ลูกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ลูกก็ต้องเอาเหตุเป็นตัววัด เราจะตั้งใจแล้วรักษาศีลให้ดี เมื่อมีเหตุตัวนั้นเกิดขึ้นมีความตั้งใจเกิดขึ้นศีลก็ไม่ด่างพร้อย เราเอาเหตุตัวนี้นะเหตุในการเดินจงกรมเพื่อหวังมหาบุญมหากุศลหวังมรรคหวังผล เมื่อเหตุตัวนี้เกิดขึ้นปั๊บ ไม่นานผลก็จะเกิด เพราะว่าเหตุกับผลนั้น เหมือนลักษณะหน้ามือกับหลังมือ อยู่ด้วยกัน พลิกส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ขึ้นมา หงายเอาหลังมือลงฝ่ามือก็ขึ้นมาเอาฝ่ามือลงหลังมือก็ขึ้นมา นั่นแหละที่เรียกว่าเหตุและผล อยู่ร่วมกัน ถ้าไม่มีเหตุผลไม่เกิดแน่นอน พุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเอาเหตุผลเป็นตัววัด อันนี้พวกเราปฏิบัติธรรมไปถึงวันตายถ้าไม่มีเหตุผลมันไม่เกิดเพราะเหตุผลตัวนั้นเหนือชีวิต ถ้าชีวิตทั้งชีวิตมีเหตุมีผล ลูกก็จะสำเร็จ ดังใจปรารถนาได้ในปัจจุบัน ไม่ใช่ว่า จะทำอะไรไปก็ทำตามไปความรู้สึกนึกคิดเอาไม่ยุ่งยากก็จะทำ ถ้ายุ่งยากก็ไม่ทำอันไหนละยุ่งยากอันไหนไม่ยุ่งยาก ไม่มีเหตุไม่มีผล ก็บอกว่ายุ่งยากคนเรามันยุ่งยากจนถึงวันตายพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดมานู่นมันยุ่งยากตั้งแต่เกิดนู่น อย่างนั้นจะเรียกจะตรัสว่าชาติปิทุกขาหรือมันทุกข์มันยุ่งมันยากมาตั้งแต่เกิด พอโตมาหน่อยก็ยุ่งก็ยากก็ตั้งแต่เป็นโตเป็นหนุ่มก็ยุ่งยากอีกนั่นเป็นเด็กก็ยุ่งยากเป็นหนุ่มก็ยุ่งยากนั่น วัยกลางคนก็ยุ่งยากแก่ชราภาพก็ยุ่งยากยุ่งจนถึงวันตายตายแล้วก็ยุ่งยากต่อภพต่อชาตินี้มีที่สิ้นสุดนั่น ผู้ที่ไม่ยุ่งยากก็คือ พระจิตอรหันต์ของพุทธเจ้า และจิตอรหันต์ของสงฆ์สาวกนั่น ผู้ที่มีเหตุผลสมบูรณ์แล้ว คือเหตุผลเป็นอันเดียวกัน ที่ว่าเหตุผลสมบูรณ์ก็คือเหตุและผลรวมกันเป็นอันเดียวเรียกว่าจิตบริสุทธิ์ ถ้าเหตุผลยังไม่รวมกันก็ต้องเดินตามทางนั้น เดินตามเหตุจนกว่าที่จะเจอผล แต่เมื่อเหตุผลสมบูรณ์เมื่อไหร่ เหตุและผลจะรวมกันเป็นหนึ่งทันที พูดให้ลูกให้หลานฟัง ไม่ใช่ว่ายุ่งยากโน่นยุ่งยากนี่มันไม่มีที่สิ้นสุดนะลูกนะ ตายล่ะ ตายยุ่งยากไหม ไม่มีใครพูดสักคนเลยว่าโอ้ยุ่งยากข้าพเจ้ายังไม่สมควรตายและข้าพเจ้าไม่อยากตาย ตายไม่ได้เพราะว่ายุ่งยาก แม้นพวกเธอจะคิดแม้นพวกเธอจะพูดแต่พวกเธอก็ต้องตาย นี่แค่นั้นตายแล้วก็ยุ่งยากต่อภพต่อชาตินี่มีที่สิ้นสุด อากัปกิริยาของจิตนี่ มันก็สักประสาย มันหาทางเกิดตลอดมันไม่ได้หาทางหลุดทางพ้น เราผู้รู้ตัวนี้เอามาหาเหตุตัวนี้เป็นเครื่องวัดเพื่อทำลายไม่ให้จิตมันยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้มันเกิดอีก คือสอนจิตให้มันเบื่อหน่ายไม่ให้มันเกิดอีกไงนี่คือเหตุและผล จึงจะรวมกันได้ไม่งั้นเหตุผลมันไม่รวมกันนะลูก อันไหนก็อาศัยเหตุใช่ถูกต้องอาศัยเหตุ แต่ว่าการอาศัยเหตุนั้นก็ต้องยังผลให้เกิด แม้นพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกก็อาศัยเหตุและยังผลให้เกิดหากแม้นผลไม่เกิดในปัจจุบันก็เกิดในภพชาติต่อไปแต่ต้องอาศัยมหาเหตุนั้น นี่ถ้าเราเข้าใจเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเหตุผลลงในปัจจุบันเลย ถ้าเหตุผลไม่ลงปัจจุบัน มันมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรค้างคาของมัน อันนี้พ่อยกตัวอย่างพ่อหลวงปู่ เหตุผลต้องให้มันลงในปัจจุบัน คือเอาเหตุวัดแล้วเอาผลให้มันเกิดเดี๋ยวนี้ขณะนี้นะ อย่างนั้นมันก็มีการคอยผลต่อไปดิ ใช่ ปลูกต้นไม้ต้องคอยผลตามอาการเวลานั้นซึ่งเป็นปีบ้างเป็นหลายปีบ้างอันนั้นก็เหมือนกัน แต่ว่าเหตุและผลตัวนั้น ความเร็วของจิตล่ะ มันไม่ได้ช้า เหมือนการปลูกต้นไม้ ขณะนี้เดี๋ยวนี้นี่ความเร็วของจิตขณะนี้เดี๋ยวนี้ ถึงโลกไหนไม่ทราบ เพราะสติไม่ทันมันเรียกว่าความเร็วของจิต อย่างนั้นขณะนี้เดี๋ยวนี้ถ้าไม่สามารถสมมรรคสมผลได้ตายซะ ความเร็วของจิต อย่างนั้นเอาเหตุตัวนี้เป็นตัวบังคับจิต สอนจิตให้มันเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดให้มันละวางทางโลกให้ได้ ผลจึงจะเกิดสมบูรณ์ในปัจจุบัน ไม่งั้นไม่เกิด ตายก่อนตายก่อนนี่ยุ่งยาก เพราะกว่าที่จะรู้ เรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่องมรรคเรื่องผลอีกต้องคอยพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป แผ่นดินสูงขึ้น16 กิโลเมื่อเราอยู่ในโลกของวิญญาณเราทุกข์ยากขนาดไหนล่ะ นี่ เพราะการเกิดอยู่ที่ไหนก็ตามความทุกข์ย่อมที่จะครอบงำจิตใจของสัตว์โลกอยู่ตลอดเราต้องเข้าใจได้ว่า ความทุกข์ไม่มีมืดไม่มีสว่าง ไม่มีกลางวันกลางคืนนะความทุกข์ ความสุขก็เช่นเดียวกันไม่มีมืดไม่มีสว่าง ไม่มีกลางวันและกลางคืน เพราะว่าทุกข์และสุขอาศัยเหตุ จึงไม่มีคำว่ามืดสว่าง ไม่อาศัยสมมุติเลยว่ากลางวันกลางคืนเพราะทุกข์มันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นสุขมันก็สุขอยู่อย่างนั้น อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงข้ามสมมุติแห่งกลางวันกลางคืน เข้าสู่ที่ไม่มีกลางวันกลางคืนเป็นอนันตการ ที่เรียกว่าจิตอรหันต์นั่น ถ้าข้ามไม่ได้ มันก็จะกลับมาเป็นกลางวันกลางคืนแห่งสมมุติ หากแม้นสุขทุกข์ไม่มี สมมุติ แต่พระพุทธเจ้า ก็ยังถือว่าขันธ์มันมีสมมุติ กลางคืนมันก็สุข กลางวันมันก็สุขถ้ามันสุข กลางคืนมันก็ทุกข์กลางวันมันก็ทุกข์ถ้ามันทุกข์ มันแยกกันไม่ได้ ไม่อยากให้กลางคืนกลางวันมันมีความทุกข์เลยจะทำยังไงข้ามฟากสมมุติหยาบ เข้าสู่สิ่งที่ไม่มีสมมุติ ให้มีแต่ความสุขโดยไม่มีกลางวันกลางคืนไม่มีเดือน ไม่มีปี ไม่มีความรู้สึกนึกคิด แห่งเพศหญิงชาย ที่ไหน เมืองพระนิพพาน ให้มีรู้ ให้รู้แต่ว่าบริสุทธิ์ผุดผ่อง ให้รู้แต่ว่าสุขตลอดหาความทุกข์มิได้เอง พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไปที่นั่น แต่ต้องอาศัยมหาเหตุ เหตุในปัจจุบันส่งผลปัจจุบัน เหตุในปัจจุบันบางทีก็ส่งผลในอนาคต แต่จิตมันเร็วมันด่วนดิเมื่อจิตมันเร็วมันด่วนก็สมควรที่จะเหตุในปัจจุบันลงปัจจุบันซะ ไม่งั้นเราก็ตามจิตตัวเองไม่ทัน เมื่อตามจิตตัวเองไม่ทันมันก็มีมืดมีแจ้งมีวันเดือนปี มีกลางวันกลางคืนแห่งสุขและทุกข์ต่อไป ทำลายกลางวันกลางคืนซะ ให้มันสุขโดยที่ไม่มีกลางวันกลางคืนไม่มีวันเดือนปี โดยอาศัยเหตุของพระพุทธเจ้า ที่ทำลายสมมุติ พอพูดถึงเรื่องเหตุมาตั้งแต่แรกแรกเริ่มต้น เพื่อต้องการที่ให้พวกเราเห็นเหตุ ไม่งั้นผลมันไม่เกิดนะลูก อย่าช้าด่วน ด่วนให้ได้ช้าไม่ได้ เห็นไหมนะ พ่อยกตัวอย่างพ่อแม่ครูล่วงไป ล่วงไปล่วงไปเขาแก่ชราภาพตามกาลเวลาก็ไม่ได้เลือกแต่จิตนั้น ถ้ายังไม่พ้นโลกพ้นสงสาร มันก็ต้องทุกข์ไม่มีกลางวันกลางคืน เพราะมันไม่มีความสุข ตลอดอนันตกาลเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกแน่นอน มันก็มีความสุขแต่มันก็กลับมีความทุกข์ ที่พ่อแยกออกมาเป็นสมมุติไงสุขก็ไม่มีกลางวันกลางคืนนี่สมมุติเนี่ยทุกข์ก็ไม่มีกลางวันกลางคืน แต่พระพุทธเจ้านี่ ไม่มีความทุกข์ สงฆ์สาวกก็ไม่มีความทุกข์อีก และไม่มีกลางวันกลางคืนอีกมีแต่ความสุขอยู่อย่างนั้น ที่เรียกว่า อนันตการ นั่นแหละถ้าใครทำได้ผู้นั้นก็จะ ถึงจุด ที่บอกว่าความสุขไม่มีกลางวันกลางคืนในปัจจุบันแต่ต้องอาศัยเหตุนะลูก เหตุในปัจจุบันก็ส่งผลปัจจุบัน หลวงปู่ต้องการให้เหตุในปัจจุบันส่งผลปัจจุบันเพราะอนาคตนั้นไกลอโข ให้รวมลงปัจจุบันซะอาศัยเหตุที่เราสร้างบุญสร้างกุศลแล้วสมบูรณ์ การเดินจงกรมนั่งภาวนาก็อาศัยเหตุ ตัวนี้เผื่อผลในปัจจุบันซะ ผลในปัจจุบันก็คือหวังมรรคหวังผล หวังจิตบริสุทธิ์ซะ อย่าที่จะเอาเหตุในปัจจุบันส่งผลในอนาคตในภายภาคหน้าว่า ขอให้ข้าพเจ้าจนถึงมรรคถึงผลในอนาคตการภายภาคหน้าโน้นเถิด ตัวนี้มันเป็นการส่งผลที่ยาวนาน รู้ได้ยังไง รู้ได้เมื่อพวกเธอทรงมรรคทรงผลแล้ว แต่นั้นเป็นการที่ยาวนานมากมันไม่สั้น จะถึงหรือไม่ถึงในปัจจุบันก็อาศัยเหตุในปัจจุบันลงปัจจุบันซะนั่นมันง่ายดีเพราะหวังผลในปัจจุบันซะ นี่การเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระหรือถือศีล หรือทำอะไรก็ตามในพุทธศาสนาก็หวังผลในปัจจุบันซะโดยอาศัยเหตุในการรักษาศีลในการทานในการภาวนาเพื่อหวังผลในมรรคในผลในจิตอรหันต์ซะผู้นั้นก็จะถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วไม่สงสัยขออนุโมทนาลูกสาธุ